ทีเด็ดบอลวันนี้ 31 ตุลาคม 2568 คัด 4 คู่เด่นจากศึกบุนเดสลีกา ลาลีกา FA คัพ และลีกวัน นำโดยโคเวนทรีฟอร์มร้อนแรงมีลุ้นต่อเนื่อง ดอร์ทมุนด์เหนือชั้นกว่าเจ้าถิ่น เคตาเฟ่มั่นใจเฮในบ้าน และลูตันพร้อมเก็บชัยต่อเนื่อง 4 ตัวเต็งทีเด็ดบอลวันนี้ ลูตัน พบฟอเรสต์กรีน แจ็ควิเชียร์เริ่มต้นเส้นทางโค้ชกับลูตันได้อย่างสดใส คว้าชัย 2 นัดรวดทั้งในลีกวันและ EFL Trophy ดูมีแนวโน้มจะเดินหน้าต่อเนื่องในศึก FAL เมื่อจะเจอกับ Forest Green ทีมจากดิวิชั่นต่ำกว่า 2 ชั้น ที่ชนะเพียง 2 จาก 7 เกมหลังสุดเท่านั้น ลูตันจะชนะ Forest Green คู่ต่อมาเร็กซ์เลมพบโคเวนทรีเรสแฮมต้องการล้างอายหลังพ่ายคาร์ดิฟคู่ปรับร่วมแคว้นเวลส์ในศึกคาราบาวคัพกลางสัปดาห์ แต่ภารกิจนี้ไม่ง่ายแน่เมื่อต้องเจอกับโคเวนทรีทีมจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพที่กำลังฟอร์มแรงสุดขีด ยิงรวมถึง 19 ประตูจากการชนะรวด 6 นัดหลังสุด โคเวนทรีจะชนะเร็กซ์แฮม คู่ต่อมาอัลส์บวก พบดอร์ทมุนด์ความพ่ายแพ้ในศึกแดร์คลาสสิเคอร์ไม่ได้ทำให้ดอร์ทมุนด์สะดุดแม้แต่น้อย หลังกลับมาชนะรวด 3 เกมติดต่อกัน และนัดนี้พวกเขาน่าจะเหนือกว่าชัดเจนเมื่อบุกเยือนเอาส์บวก ทีมอันดับ 4 จากท้ายตารางที่แพ้ถึง 6 จาก 9 นัดหลังสุด และแพ้ 2 นัดหลังโดยยิงประตูไม่ได้เลย ดอร์ทมุนด์จะชนะเอาส์บวก มาถึงคู่สุดท้าย เคตาเฟ่พบจิโรนา เคตาเฟ่พ่ายในบ้านแค่เกมเดียวตลอดซีซั่น และนั้นๆก็เกิดขึ้นตอนเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนในการเจอกับจ่าฝูงเรอัลมาดริด เกมนี้ลูกทีมของโคเซ่บอร์ดาลาสที่เพิ่งบุกชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 จึงน่าจะเอาตัวรอดได้ไม่ยากเมื่อเปิดบ้านรับทีมบ๊วยจิโรนา เคตาเฟ่จะชนะจิโรนา